เหรียญหลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมารุ่นพูลสุข ต่อโค้ดด้านหน้านะครับ ด้านหลังองค์พระปฐมเจดีย์เนื้อทองแดงผิวไฟแดงแป๊ดแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนครับ เหรียญนี้สร้างเป็นที่ระลึกผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดไผ่ล้อม เป็นเหรียญดีที่น่าใช้นะฮะ มีชื่อเป็นมงคลนามอยู่ในตัว เป็นรุ่นที่สวยที่สุดเลย แล้วก็มีพุทธศิลป์ที่งดงามมากๆ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลผู้ประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จอันเป็นมงคลสมญานามพระมงคลสิทธิการ ศิษย์อาวุโสของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อพร้อมวัดพระงาม และหลวงปู่สุขวัดห้วยจระเข้ ผมเปิดแบ่งให้บูชานะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักหาผมได้ทาง ไอ ดี บ้านเขียวที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ